กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่องมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อของประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณพ่อของบริฝันนานแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่สองคุณพ่อของฝัน
อืม
ฝันย่ามได้ออกย่ามนั่นแม่นบ่คะคุณพ่อ
อืมออกเลย
ค่ะ
เหมือนสามโตเลย
คุณพ่อฝันเห็นแม่นางขาวค่ะท่านผู้ชม บอกว่ามันทุกข์ยากหลาย บอกเลขคุณพ่อของสามโตเลยค่ะท่านผู้ชม ให้โชคให้ลาบสามโตเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีเด็ดแต่ไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อของพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ
แม่
ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อของพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อคลาย
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
พ่อเราเป็นคนอารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชมเราจะบอกไปนำหัวไปนำเราบอกเป็นคนที่บ่ซีเรียสเด้เอาพ่อเนาะฝันมาจังไหนก็พ่อเพิ่นมานำมาบอกจังไหน
พันที่เขามาบอกเป็นโตแล้วเลย
บอกเป็นโตเลยบ่
เป็นโตเลย
ไผล่ะครับมาบอก
ผู้ใดล่ะพ่อ
ฮะ
เป็นไหนล่ะมั้งคือบอก
ถามแห้งเนี่ยเรา
ไผ
เขาว่า
หูบ่ดี
ไผไผมาบอกครับ
ลมแห้ง
เขาว่าผีนางขาวแล้วเว้ยคอยอยู่กับพวกดูแล้วมาบอกเขาว่า
คุณพ่อเพิ่นหูบ่ดี ผีนางขาว
ผีนางขาวอยู่กกดูแม่นบ่คะ
อยู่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 หน้าบ่ครับ
อยู่หน้า
อยู่หน้า
อืม
มันขอแล้วว่าใบหน้าเขาเลยโหนกมันถูกมันอยากร้ายเขาว่า
อืม
มาบอกเลยบอกเบอร์แด้เขาว่า
ครับ
ครับ
น้ำขึ้นกับมานอน
โอ้
มันกับพันนะความพันนอก
โอ้ความฝัน
ครับ
เออ
พอพ่อพอกลับมานอนก็ได้ฝันเลยบ่พ่อ
อืม
พันนอนขึ้นเอากับพันหน้าพันว่าเขามาบอกถามเขาว่าเขาอยู่หน้าเขาว่า
เพิ่นมา
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดครับเพิ่นมาหา
เป็นมาหาเจ้ามาหาแล้วคนคนว่า
เพิ่นมาปลุกเลยบ่หรือมา
แม่นเป็นมาหาว่าอยากได้เลขได้เบอร์ลีบ่เพิ่นว่า
เฮ็ดหยัง ครับ
อยากได้แล้วว่าอยู่ใช้อยู่หน้ากาวเขาว่า
อ๋อ
ครับ
อยู่คนด้านขาว
อืม
เป็นเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายพ่อ
ไม่ยิ่ง
โอ
แม่ยิ่ง้
แม่แม่นางขาวอีหลีเนาะ
แม่นางขาวคนมา
อืม
อืม
จังสิแม่นบ่แม่นแล้วมันตัวกับตัวแล้วก็แค่ชื่ออยู่ได้เดียนวิจิมา
แม่นบ่พ่อ
ครับปล่อยเธอเองเลยนะมั้งครับ
เออ ถือเองก็เตือมาตีน้ำถือมาเตือดู
อืม
ครับ
ฝันนี่ฝันอยู่บ้านหรือฝันอยู่หน้าพุ่นพ่อ
พัน พันเองนอนอยู่เฮือนนี่แหละ
นอนอยู่เฮือนเนาะ
โอ
พัน
ครับบ่บ่บ่พอไว้นอนอยู่หน้าเนาะครับเนาะที่ว่า
้ แต่ว่าพ่อไปหน้าพ่อไปขอเพิ่นอยู่เรื่อยแม่นบ่
แม่น
อืม
มันบ่พันกูเตือกับบ่พันหั่นนะ
ครับ
มาวิกนี่มันพัน
อืมวิธีฝัน
ถามเขาอยู่ใช้อยู่หน้าแล้วเจ้านางขาวเขาว่า
เจ้า เจ้าแม่นางขาวมาเข้าฝันบ่คะคุณพ่อ
แม่น เขามาให้
อืม
มาหาเองเลยโอ้
โอ้ มาหาฮอดในฝันเลย
มันทุกข์มันอยากร้ายเขาไอ้มาปวดมาพายเขาว่า
นะครับ อืม
ค่ะ
ครับ
อยากมาโพดมาผาย
อ๋อ
ถึงว่าบุญภาย
เอาเอาแนวทาง เอาโชคมาให้เนาะพ่อเนาะ
แม่นโอ้ย
ครับ
เฮาอยู่นำกันก็ได้ปีเขาว่า
อืมก็น่าจะของพอเป็นของหนาแล้วครับเนาะ
ค่ะ ปกตินี่ตั้งแต่พ่ออยู่มาตั้งแต่ได้ยินว่า อั่น มีแม่นางขาว นางนางขาวมานี่ พ่อเคยฝันฮอดเพิ่นจักเทื่อบ่คะ
พ่อพันพันอยู่แล้วเตือเขาก็บอกอยู่มาเตือเตือถือเขาก็บอกอยู่มันก็ถือกันนะ
ก็ถูกบ่ครับ
อื
บอกถูกพร้อม
ก็เคยถูก
ม
เนาะครับเนาะ
มาครับ
ตั้งได้ปีได้ศาสตร์มันก็บ่พันน่ะนะบัด
ก็บ่ฝันอีก
โอ้แล้วก็ห่างไปโดนเติบ
โอ้ยหลายปี
ห่างไป
โอ
ละ
เป็นหลายปี
้ หลายปี
หลายปีก็มาฝันใหม่
ฮ้วย
หามา
บ่ครับตัวนี้ก็มาฝันใหม่
คือสร้างว่า
ค่ะ
กลับมากลับมาพันใหม่
ตกมามื้อนี้เพิ่นมาหาเพิ่นมาเข้า
เป็นมาหา
โอ้มาเขาฝัน
ฝัน
ว่าทุกข์ว่ายากเขาว่า
อืม
โอ้ว่า
ค่ะ
ถูกมาอยากเลยมันมาบอกมาบอกเลยเป็นตัวได้
ดู ถามเขาถามคอยถามเขาเจ้าอยู่ใจอยู่นกันแล้วเขาว่า
โอ้ยังกันเลยบ่ครับ
แม่น เจ้านักข้าวนี่แหละเขาว่าแม่นักข้าวเขาว่า
อืมครับครับ
ได้เลขได้เบอร์แล้วก็
ครับ
เขาก็ให้คือคอยว่าละ
ครับ
ตัวไหนก็พ่อ
ลองให้ได้ว่าว่า
บอกเอฟ ซี นะครับตัวไหนครับ
แฮะค่อยว่าให้ฟังกันได้
สามตัวนะ อ่ะก็บอกอีกนะครับบอกเอฟซี
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
แม่นแล้วเนาะ
หนึ่ง
แม่นครับหนึ่งสามเก้า
เออ
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
อืม
อืมหนึ่งสามเก้า
ย้ำพ่อเราซื่อๆดอกว่าเราจำได้บ่ <laughs> เราก็จำได้อยู่เนาะ
<laughs>
ได้อยู่มัน
สามหนึ่ง
เก้า
คนลงเป็นเนาะ
สามเก้าหนึ่งสามเก้า
ครับ
สามเก้า
จักสิโหลดก็ว่า
ครับ
เลขล่างล่ะครับคุณพ่อเลขล่างล่ะครับ
แม่แม่เพิ่นบ่บอกเลขล่างบ่คะพ่อ
ฮะ ยังก็
เพิ่นบอกเพิ่นบอกแต่สามตัวน่ะบอกครับผม
เลขล่าง
บอกสามโต
สองตัวบ่
สอง
กันแหละ
บอกบ่
ตัวบอกเลยบ่ครับ
ฮะ
สองตัวบอกบ่
บอนะก็บอกอืม
บ่บอกเราบอกละสามตัว
บอกหนึ่งสามเก้า
ก็ชิรางวัลที่หนึ่งก็เนาะ
ครับวันที่หนึ่งเด็ก
ครับ
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะพ่อ
ขายวันที่หนึ่ง
ก็ชิแมนตัวเว้ยหนึ่งสามเก่า
เนาะ <laughs>
ครับ
หนึ่งสามเก้านะคะท่านผู้ชม
ครับ หนึ่งสามเก้า
เออ
โอ้เลขงามอยู่ตัวนี้นะคะ หนึ่งสามเก้าแม่นางขาวนะคะมาเข้าฝัน
แมน
บอกเลขพ่อนะคะพ่อค่ายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แมน
ขาย
พ่อค่าย
ประกาศ
พอของก็ได้
พ่อ
อืม
พ่อค่ายพ่อของพ่อของน้านาง
พ่อของ พ่อพ่อของน้านาง
แม่น
ที่เคยมาติดตามตัวเลขอยู่นะถ้อยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แมน
ครับ
เขาที่ใส่มันอยู่ได้อีกใช่ไหม
มื้อนี้
ใส่เลยเนาะครับพ่อเนาะ
ค่ะ
ฮะ
อยากใส่เลยนักเลย
ใส่หนักเลยบ่ครับ
ใส่นัก
เอาแล้ว
นักเลย
ถือแกมันดังแล้วมันดัง
โอ้
เออ
เอาของมาถือกันดังเลยว่า
ครับครับครับ
แสแสดงว่าพ่อมักหลายแม่นบ่นี่
จัน
มากหลายแล้วเว้ย
เลขตัวนี้ โอ้ยหนึ่งเก้าสะหนึ่งสามเก้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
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 เก้า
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 ละ
หนึ่งสามเก้า
อันเพิ่นมาเขียนเป็นตัวเลขหรือเพิ่นมาฮ้องบอกเลยครับเนี่ย
แม่น
เพิ่นมาฮ้องบอกหรือมาเขียนเลยครับ
ฮะ
เพิ่นมาห้องบอกเรื่องอันมาเขียนให้
เขาบอกเขาบอกอะไรวะ
โอ
บอกในหูเลย้
ก็บอกละ
โอ้มาเว้ามาบอกเนาะค่ะ
มาห้องบอก
เออว่ามาบอกแล้วก็
เนาะบ่ได้เขียนบอก
ครับ
มันถูกมันยากอยู่นะอยู่ใช้อยู่นักกันหลายปีเลยตัวเขาว่า
อืม ค่ะ พ่อเพิ่นก็ต้อง
อืม
มันถูกมันยากอยู่นักกันก็สิบอกเลขเขาว่าตัวได้แหละ
ค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งสามเก้าเขาว่า
โอ
ครับ
้ย
เขาก็เลยเสด็จคืนทูเมือ
ครับผม
อืม
พ่อฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ
พันคืนนี่
โอ้ฝันเอ้ยฝันเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
บ่
เออ
โอ้ครับครับ
ครับผมครับ
เอาฟังมึง
ครับ
บ้านเลขที่ตัวไหนล่ะครับเสด็จตื่นขึ้น
ก็ก่อย สามแปดลูกบ้านเลขที่สามแปด
หนึ่งสามแปดนอนสาม
บ้านเลขที่สามแปด
บ้านเลขที่สามแปดโอ้เลขดังพร้อม
สามแปดสามแปดหนึ่งสาม
ครับ
หน้าสามแปด
เก้าอุ้ยเลขไก่ไก่เคียงกัน
เออ
โอ้
แน่นี่
บ้านเลขที่สามแปด
โหแอดมินเท่ากับตาดีนะครับเห็นกกเสา
<laughs>
เห็นอยู่ต้นเสาสามแปดสามเก้าโอ้
สามแปดสามเก้า
เออ
เอ
บ้านเลขที่
อ
โอ้สี่ปั๊บเลยแอดมิน
เฮือนก็สามแปด
ครับ
เอาครับผมเนาะ
แม่นโหลดละชื่อนั้น
ก็ยังคุณพ่อค่ายบอกไปละครับว่าแม่นางขาวเพิ่นมาบอกเลขตัวเดียวสามเลขหางเดียวสามตัวครับผมนี่ก็คือหนึ่งสามเก้าเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นฝันอยู่บ้านเลขที่
ค่ะ อืม สามแปด
สามสิบแปดครับผมบ่ได้ฝันอยู่ไร่นาเนาะบ่ได้ฝันอยู่เถียง
อืม
เออ
นาท่านใดมักจุดใดตัวใดกะพอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ
อืม
แนวทางของลอตเตอรี่แนวทางของสลากกินแบ่งครับผมเนาะไปมักกระจัดคัดในเบิ่งความสนุกสนานให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วมันพันเนี่ย จังที่มันแมนบ่แมนแล้วมันพันเนาะ
ครับแนวมันฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ตัวได้ปีแล้วฮะก็มาพันนี่จังได้
โอ
อายุแล้ว
ค่ะพ่อ
้
พ่ออายุของคุณพ่อ
เนาะ โอ้ยมัน
ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อขอบคุณหลายๆนะครับ
เจ็ด สิบกว่าฮะจะพ่อแปดสิบแล้วเว้ย
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีค
ะ
ะสวัสดีค่ะ
รับคุณพ่อสวัสดีครับ
บ่เอาไป
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อของแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อของเนี่ยบ่ได้ฝันมานานแล้วค่ะท่านผู้ชม หลายปีแล้ว เพิ่งมาฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันยามใดออกยามนั้น ฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทาง ผีแม่นางขาวค่ะท่านผู้ชม บอกว่ามันทุกข์มันยากหลายมาให้โชคให้ลาภบอกเลขหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามเก้าเลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันแกอย่าลืมกันไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสามหกหนึ่งสามหกบ้านเลขที่กับบ้านเลขที่สามสิบแปดค่ะท่านผู้ชมก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าพึ่งพาวไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวเนี่ยมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับบ่าวแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ